สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านคนเด้อนะจ๊ะท่านที่เข้ามาใหม่และก็เข้ามาหลัง สวัสดีค่ะนะ นะตอนนี้กำลังเดินทางนะครับไปโกดังมุเจ้าเอ้ย ไปโกดังนะฮะจะไปรับของ จะเอา จะเอาของไปส่งที่ บอวิน นะฮะบ่ค่อยได้ ไลฟ์นะฮะมาล่องเบิงเก่า นะคะใครใช้รถใช้ถนนก็ ใช้ด้วยความระมัดระวังเด้อ หน้ามัวจังเลย สัญญาณไม่ดีเนาะ สวัสดีนะฮะสวัสดีคนที่เข้ามานะฮะทักทายการพูดคุย ว่าวจ่าว่าวนัวหัวมวลนะฮะหรือจะ พูดภาษากลางไหม พูดภาษากลางดีกว่า นะ จะได้ยินเสียงเนาะจะได้เข้าใจ พูดภาษากลางดีกว่า สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้านะฮะ อย่าด่ามาเด้อหนูใส่เข็มขัดอยู่เดินทางก็ควรระมัดระวังเด้อใช้รถถนน สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีใช่ไหมภาพมัวไหมคะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ ลองไลฟ์ดู ไลฟ์อยู่ที่นี่ดู <laughs> นานๆมาทีค่ะนะฮะ นานๆมาทีเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตข่าวสารคิวงานนะสายๆอัปเดตข่าวสารคิวงานหมอลำนะฮะคิวงานหมอลำประจำวันคิวงานคอนเสิร์ตต่างๆนานานะทั่วภาคอีสานทั่วประเทศไทยนี่แหละของคนอีสานนะหรือจะเป็นของชาวภาคกลางนะครับบางทีก็มีลิกงลิเก ปะปนกันมาด้วยใครเข้ามาแล้วทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ทักทายหนูเนี่ยค่ะทักทายหนูเนี่ย แต่แปลกนะทำไมวันนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีเลย สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าไม่รู้เพื่อนเพื่อนพี่ๆนะฮะแม่แม่ทักทาย กันหรือเปล่า มีสวัสดีคนดูสิบสองท่านนะฮะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้านะคะสวัสดีครับมีใครรู้จักหนูบ้างไหม <laughs> นะฮะมีใครผ่านหน้าผ่านตาในโลกโซเชียลเห็นหนูบ้างไหม <laughs> หนูหนูอะไรทำไมตัวใหญ่จังปะสิวาหนูอะไรตัวใหญ่จังนะ <laughs> หนูพุกค่ะหนูพุก สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านทุกคนเด้อนะฮะใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้พูดคุยกันได้เด้อนะฮะอ่าหนูก็ชื่อน้องสมหญิงนะฮะชื่อน้องสมหญิงชื่อน้องสมหญิงนะหรือสิเป็นอยู่ทางทางเพจกันสมหญิงสาวสกลนะครับเจ้านะฮะคนที่เข้ามาดูนี่อยู่ที่ไหนกันบ้างเนาะน่าจะไม่มีใครคอมเมนต์นะไม่เห็นคอมเมนต์ขึ้นเลยก็จะเป็นมึนๆงงๆอยู่นะฮะเพราะว่าครั้งแรกนะกับการไลฟ์ไลฟ์สด <laughs> ลองคอมเมนต์ทักทายให้หน่อยนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านด้วยอ๋อนะฮะก็เข้ามาหลายท่านหลายคนแล้วแต่ไม่มีใครคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์เด้งขึ้นมาแล้วหนึ่งท่านสวัสดีคุณอภิชาตินะสวัสดีคุณอภิชาติมาแจ้งเนาะใช่ไหมใช่ค่ะ <laughs> พูดเองตอบเองนักเลงพ่อค่ะ <laughs> มีมีคนมาแอบดูแต่ไม่พูดไม่จานะฮะทักทายถามกันได้มีอะไรถามได้นะคะสามารถตอบได้เกือบทุกอย่างค่ะตัวไหนตอบไม่ได้ก็ขอผ่านนะ <laughs> ปัญหาเชาก็ได้ค่ะปัญหาเชาก็ตอบค่ะถ้ามีคนอยากถาม <laughs> สวัสดีทุกท่านทุกคนอีกรอบนะฮะขอบคุณมากๆเลยที่แวะเวียนนะฮะที่สละเวลาเข้ามาชมเนาะเข้ามาดูนะนานๆทีจะได้เห็นหน้าสดๆเขียวๆเล่ๆกันบ้าง <laughs> ใช่ไหมคะอืมหนูสวยไหมคะ <laughs> วันนี้ไม่ได้เอากิฟต์มานะก็เลยไม่ได้ติดกิฟต์ไม่ได้ติดกิฟต์ไม่ได้ติดอะไรเลยนะครับอย่าว่าสวยถอดเขียวปานนี้ปฏิว่า <laughs> สวยแบบเขียวๆค่ะนะฮะขนาดสาหร่ายทะเลก็ยังสีเขียวเขาก็ยังสวยเลยนะฮะแล้วหนูเขียวหนูจะสวยไม่ได้หรือไง <laughs> เป็นไงบ้างนะฮะวันนี้วันเสาร์เนาะตรงกับวันที่ สิบสี่ กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ นี่วันหยุดก็ นอนนะฮะนอนเล่นนอนพักผ่อนกันบางคนก็ไม่ได้หยุดเนาะ บางคนก็ไม่ได้หยุดก็ยังทำงานอยู่ก็เหมือนหนูนั่นแหละนะฮะหนูก็ไม่ได้หยุดสักวันทำงานทุกวันนะฮะ เพราะปากท้องเลี้ยงดู ครอบครัวนะคะทำทุกอย่างก็ทำเพื่อปากเพื่อท้องเพื่อครอบครัวนะฮะแต่สิ่งที่เราทำออกไปพูดออกไป นะในช่องโซเชียลต่างๆ เราก็ทำเพื่อความ สนุก ความรักนะฮะผลตอบแทนที่ได้มา ได้มาเท่าไหร่ก็เอานะฮะดีกว่าไม่กว่าไม่ทำอะไรเลย นะ ใช่ไหมฮะ นั่นแหละเราก็ทำไปแต่ที่แน่ๆเราควรทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อตนเองและก็ครอบครัว นะสำหรับคน ที่หลงผิดอยู่ทำสิ่งที่มันไม่ดี นะฮะก็ควรปรับปรุงปรับเปลี่ยนยุคสมัยนี้นะคะยุคสมัยพัฒนา เนาะอะไรก็ปรับเปลี่ยนกันไป อะไรก็ปรับเปลี่ยนกันไปหมดนะฮะตื่นเช้าขึ้นมาต้องใช้ต้องใช้เงิน เนาะต้องใช้เงินใช้ทองและพอตื่นขึ้นมาก่อนนอนก็ต้องใช้เงินอีกใช้เงินทำอะไรล่ะนอนค่ะเปิดแอร์นะคะเปิดแอร์ก็ต้องใช้เงินนะคะ นะ ใช้ไฟใช้อะไรกันทั้งนั้นนะคะสวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะที่เข้ามานะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะตอนนี้กำลังเดินทางขับรถอยู่กำลังเดินทางไปที่ อำเภอวังน้อยนะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกไม่ไกลแล้วตอนนี้ถึง ถึงเชียงรากหรือเปล่าเนี่ย น่าน่าจะใช่นะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นผู้ชายทำไมสวัสดีค่ะเป็นกระเทยค่ะไม่ได้เป็นผู้ชายค่ะเป็นกระเทยค่ะ <laughs> นะฮะเอ้ยนี่วันนี้ไลฟ์หนึ่งช่องนะฮะปกติก็สิไลฟ์สองสามสองพร้อมกันไปเลยรวดเดียวนะแต่วันนี้ไลฟ์แค่ ใน สวัสดีพี่น้องชาวช่อง YouTube ช่องแดง นะ ดูตั้งหลายท่านหลายคนนะ แอบดูอยู่ว่าหนูจะเว้าพื้นใครใช่ไหมจะนินทาไทยหรือเปล่าก็จะบอก <laughs> เป็นยังไงบ้างได้ยินเสียงชัดไหมนะฮะคอมเมนต์ให้หนูหน่อยก็ได้ เสียงชัดไหมภาพชัดหรือเปล่าคอมเมนต์ให้หนูหน่อยก็ได้เด้อ นะภาพชัดมากเลยค่ะเสียงชัดมากเลยค่ะ ทำไมหน้าเท่าหน้าเล่จังเลยค่ะอะไรก็ว่ากันไปเด้อ อันนี้ละมีซีรีอยู่มิดอ้อยซ้อยอยู่นะคะ <laughs> บางทีพูดคนเดียวมันก็เขิน ที่อยากจะให้คอมเมนต์ก็เพราะว่าอ่า อยากให้มีส่วนร่วมได้พูดคุยได้แก้เขินมุเจ้าขา <laughs> อยู่ในอยู่ในเห็นนะหลายคนก็คอมเมนต์เข้ามาถามนะครับว่าหมูเจ้าขานี่มันแปลว่าอะไร นะหมูเจ้าขา นะพี่น้องเอ้ย พี่น้องขานะฮะหมูเจ้าขาเนี่ยก็หมายถึงพวกพี่ๆพวกคุณนะฮะ ก็มี ค่าอะไรประมาณนี้นะตามหลังเราก็เอามารวมกันนะครับหมูเจ้าขา เนาะ เนี่ยก็มีก็มีหลายท่านอยู่นะคะคนที่มีชื่อเสียงนะคะที่พูดมูเจ้าขานะคะคงไม่มีลิขสิทธิ์หรอกเนาะแต่หนูชอบพูดแบบนี้ก็เลยพูดนะครับในเพจเขาก็มาคอมเมนต์อยู่ทำไมพูดเหมือนอ่านางบีไอสติ๊กจังเลยมาสั่นว่านะฮะ ทำไมพูดนะเพื่อนคือจะบ่มีลิขสิทธิ์หรอกเนาะนางบีกับไอสติ๊กคงไม่คงไม่มีลิขสิทธิ์เนาะเออมูเจ้าขานี่นะฮะแล้วก็มีคุณแม่นกนะฮะคุณแม่นกโตเกียวมิวสิกนะฮะคุณแม่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ก็พูดเหมือนกันครับว่ามูเจ้านะคะแต่ที่จริงอ่ะที่จริงหนูจำคำนี้ได้จาก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สมัยที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ยังอา อายุสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะฮะเริ่มทำช่องโซเชียลเริ่มทำคลิปต่างๆนานาอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ นะ ก็เลยจำได้ตรงนั้นแล้วค่อยมาเจอกับ นางบีอีกทีหนึ่งนางบีกับไอ้สติ๊กที่มีชื่อเสียงเนาะแล้วมาเจอตอนนั้น เธอก็พูดแบบนั้นแล้วหนูก็เลยเอามา ตามนะฮะตามพูดเขารู้สึกว่าพูดออกไปแล้วมันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พูดฮะขอบคุณฮะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนนั้นนะหนูไม่พูดแบบนั้นเลยเด้อหนูไม่มีคำว่าฮะไม่มีอะไรมูเจ้าขาเนี่ยนะฮะเราก็อยากเอามาพูดให้มันเป็นแบบว่า อะไรล่ะ ให้มันเป็นติดปากให้คนรู้จักว่าเอออีนี่อีสมหญิงมันจะชอบมูเจ้าขามันจะชอบพูดแบบนี้นะ <laughs> เนาะ ทำไมวันนี้สมหญิงถึงพูดภาษากลางเนาะเพื่อนะฮะพี่น้องหลายๆท่านต่างๆต่างภาคต่างเมืองนะที่ฟังภาษากลางรู้เรื่องแวะเวียนเข้ามาเจอในไลฟ์เนาะก็เลยพูดภาษากลางพูดภาษาไม่ภาษากลางไม่ค่อยชัดเท่าไหร่หรอกค่ะ <laughs> แต่ก็พูด มามาถึงแถวนี้ที ไรนะฮะ มาถึงแถวนี้ทีไรสัญญาณอินเทอร์เน็ตหลุดทันที เกิดขึ้นเพราะอะไร เสาสัญญาณเต็มไปหมดเลยนะฮะเห็นไหม ดูเห็นไหมเสาสัญญาณเต็มไปหมดเลยนะฮะมุเจ้า แต่ไม่รู้สัญญาณชอบหลุดมาตรงนี้ทุกครั้งเลยไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียว นะฮะสำหรับใครที่เดินทางนะคะก็ โปรดระมัดระวังใช้รถใช้ถนนนะฮะ นะ แต่สัญญาณก็หลุดก็แปลกมากไม่รู้เกิดขึ้นเพราะอะไร สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าคุณลาดหน้า นายพอนะคะ channel นะคะลิ้นมันแข็งเหรอครับสวัสดีครับ สมหญิง <laughs> กันจักสิว่าจะไหนเนาะโดนโดนเทือได้ว่าภาษาไทย ได้ว่าต่างนะฮะอยู่ที่ นาเขียวเขียว <laughs> นาเขียวเขียวนะคะนี่คือหน้าสดๆค่ะบ่อายหรอกค่ะเนาะไม่ใส่แอปไม่ปรุงแต่งนะคะเปิดกันสดๆเลยค่ะ <laughs> สวัสดีครับนะคะคุณอาลาดหน้านายพอนะคะอันนี้พี่เขาก็ มีทำช่องอยู่นะคะเกี่ยวกับการทำราดหน้า อาหารนะฮะถ้าใครอยากสนใจเนี่ยพี่เขาเปิดร้าน ขายราดหน้านะฮะอยู่แถว รังสิตหรือเปล่านะคะถ้าผู้บอกผิดก็ขออภัย แต่ที่สำคัญถ้าใครสนใจถ้าใครอยู่แถวนั้น ยอดผักหรือเปล่านะแวะเวียนเข้าไปอุดหนุนแล้วก็สอบถามนะคะวิธีทำได้กับราดหน้านายพอนะฮะเข้าไปกดติดตามเล่านะฮะเข้าไปกดติดตามดูได้เลยเนาะความเคลื่อนไหวนะฮะบางทีก็พี่เขาก็พาไปชม อ่า คอนเทนต์ของพี่เขาพาไปชมตรงนั้นตรงนี้สิ่งที่แปลกๆนะฮะเหมือน ที่ หนูเคยดูนะคะเขาพาไปชมที่ เอ่อเขาทำต้มเกลือ ต้มเกลือนะฮะสมหญิงไม่เคยนะฮะหนูนี่ไม่เคยเจอเลยนะไม่เคยเห็นเลยว่าเขาต้มเกลือกันยังไง แต่ยังไงก็ขอขอบคุณนะฮะพี่ลาดหน้าช่องพี่ลาดหน้านายพอนะคะเออหนูเคยเข้าไปเจอเข้าไปดูครั้งหนึ่งโอ้โหยอดวิวสูงมากคนเข้าไปดูเยอะมากนะฮะยอดวิวหลายหมื่นนะฮะ ก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ แปลก สำหรับคน ที่ซื้อเกลือทานนะฮะทำกับข้าวทำอะไรเราก็ต้องซื้อเกลือทานเกลือ เนาะมันจะได้มีความนัว ใส่แต่น้ำปลามันเค็มจี๊ดลีด เค็มจิ๊ดลีดคืออะไรปัจจุบันสม <laughs> ยังอยู่ไหมพี่ลาดหน้านายพอพี่ยังอยู่ไหมฮะยังอยู่โอ้โห ยังไม่มีหน้าร้านจ้า นะไม่เป็นไรยังไม่มีหน้าร้านก็สอบถามพูดคุยไปทางในช่องก็ได้ไม่มีหน้าร้านนัดเจอกันที่บ้านนัดเจอกันที่ร้านกาแฟก็ได้ยุคสมัยนี้มีคาเฟ่มีที่นั่งเยอะแยะมากมายเลยขอแค่จิตใจคนเรา รักกันสนใจกันนะฮะจริงไหมคะ <laughs> นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์อีกหน่อยนะฮะเข้ม ฮ่าฮ่าเข้มจริจริตคืออะไรเข้มจิตลีดคือ <laughs> นะคะแล้วหนูจะอธิบายยังไงเป็นภาษากลางเนี่ยเค็มจิตลีด <laughs> เค็มจิลีดภาษากลางมันอธิบายยังไงพี่น้องขานะคะคอมเมนต์ให้หนูหน่อยสิมันแปลว่ายังไงนะคะ Good morning นะฮะชาวต่างประเทศนะคะ Hello เอ่อ I come from Thailand นะฮะ I Thailand นะ My name is สมหญิง <laughs> เค็มจิลิตคืออะไรนะเค็มจิลิตนะก็คือ เค็มโดดนะฮะภาษากลางก็จะเป็นเค็มโดดนะฮะ เค็มมากๆนะฮะประมาณนี้มันจะไม่มีความพอดีนะหนูก็แปลได้แค่นี้นะคะ <laughs> แปลบ่ได้หลายก็หนีไม่เจ้านะ <laughs> นี่คือคนอีสานขนานแท้นะฮะไม่รู้จักคือเค็มจิลีดแปลว่าอะไร <laughs> เนาะพี่น้องเจ้าโลกโซเชียลนะคะนี่กะขออภัยที่ มารบกวนเวลาพักผ่อนมาสันทองนะ <laughs> บางคนก็เลื่อนฟีดมาเจอ ก็แวะเข้ามาดูมาให้กำลังใจเนาะก็ขอขอบคุณมากๆเด้อนะคะที่สละเวลาเสียเวลา นะคะอ่าอันนี้พี่ กำลังไปไหนครับอ่าหนูกำลังเดินทางไปที่ หนูกำลังเดินทางไปที่ อ่าวังน้อยฮะไปโกดังนะทางบริษัทเช่าโกดังไว้ที่วังน้อยนะฮะเพื่อจะแวะไปรับ อ่า กล่องนะฮะกล่อง ซี พี ยู นะเกี่ยวกับ ไปประกอบสัญญาณ เสาสัญญาณโทรศัพท์นะฮะเสาสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะฮะอืม เนี่ยแต่ลึกๆไม่สามารถบอกได้นะฮะบอกได้แค่ประมาณนี้ราวๆนี้นะคะ ร้านหน้านายพออยากถามว่านะฮะพี่รบกวนหน่อยนะว่าเสียงชัดไหม ภาพชัดไหมแต่น้องรู้สึกว่าระบบอินเทอร์เน็ตอืดมากตอนนี้ระบบสัญญาณนะฮะแต่ไม่รู้ว่าที่พี่เห็นนะดีหรือเปล่า นะคอมเมนต์บอกน้องหน่อยนะคะ เนาะก็ถามไปหลายท่านแล้วแหละนะหลายๆท่านก็ แวะมาชมมาดูแล้วก็ไป <laughs> เรารู้สึกว่าทำไมมันแปลกๆเนาะปกติน้องไลฟ์นะเสียงชัดภาพไม่ชัดอ๋อ แปลกจังเลย เนาะอินเทอร์เน็ตใช้ความแรงสูงสุดแล้วนะเนี่ย เนี่ยต้องปรับปรุงนะต้องขอบขอบคุณนะคะแล้วก็จะได้เอาไปปรับปรุงปรับใช้ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเราต้องแก้ไขอะไร เนาะภาพบริษัทนี่มันบ่โอเคนะคะคนที่เข้าแวะเวียนมาดูมัน